นี่ก็จะพาทุกคนมาขี่เจ้าทับทิมกรอบ <laughs> จะตก เวฟ110 i คันสีแดงของผมนี่แหละครับท่านผู้ชม ตั้งชื่อมาแล้วนะว่าเจ้าทับทิมกรอบนะ โอ้ดังเท่เลยนะ เจ้าทับทิมกรอบ เดินทางไปท่าช้างนะครับ น้องๆท่าช้างเฉลิมพระเกียรติ จากตรงนี้ไปดูรับกิโลเมื่อกี้นี่6 กิโลนะ6 กิโลเมตร วันนี้อากาศเหมือนไม่ค่อยจะเย็นเลยเนี่ยตอนนี้ก็5 โมงเย็น5 โมงกว่าแล้วแหละ ไม่รู้ว่าจะหมดหนาวเลยหรือเปล่าถ้าหมดหนาวแล้วพี่เก่งก็มาดีนะ <laughs> มันไม่ทรมานดีนะน้องๆลำบากเวลาหน้าหนาว แต่เสียกันยาวขี่ตัวก็ไม่หายหนาวเพราะถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์ก็โคตรลำบากเลย แต่ถ้าน้องเนี่ยทางไป ท่าช้างที่รถเกียร์น่ะมันจะไปได้ หลายทางเนาะ ถ้าผมก็ไปขึ้นสะพานจะไปได้นะ แต่พี่เก่งไปพี่เก่งจะพาไป อันนี้เราใต้สะพานเราไป ร้านหมู่บ้านเขาเนาะ พาไปชมหมู่บ้านเขา ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานนะพี่เก่งพาไปบ่อยแล้ว พี่เก่งขี่บ่อยแล้วขึ้นสะพาน งั้นเรามาลัดเลาะหมู่บ้านไปดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นลำน้ำมูลนะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล แต่ตอนนี้ก็น้ำมันก็แห้งไปแล้วแหละไหนไหมนะ มีน้ำอยู่นิดหน่อย โอเค อันนี้พี่เก่งก็ถ่าย 4K เลยนะครับน้องๆ หมายืนทำอะไรหมาเอ๋ย ถ้าอดตีขายืนทำอะไรเหรอ จะกินขี้งัวแล้วเนี่ย <laughs> มาถึงทางแยกแล้ว เก่งจะต้องเลี้ยวซ้ายนะน้องๆ เพราะว่ามันทะลุไปทางที่ใครดูให้ดีก่อนจะเลี้ยวนะ ขับรถปลอดภัย ใส่หมวกด้วยไปตรงไปเลยที่ ตรงไปยาวๆแบบนี้เลย ขับตรงอย่างเดียวตอนนี้ก็จะถึงบ้าน เก่งแล้ว นะครับน้องๆตอนนี้ก็เหลือประมาณนี้ประมาณสัก3 กิโลนะครับน้องๆครับ ก็จะถึงตัวอำเภอเฉลิมพระเกียรติตำบลท่าช้างแล้ว ได้แล้วเหลืออีก3 กิโล ดูเหมือนใกล้เนาะ <laughs> ดูเหมือนใกล้อะ ฟังเหมือนใกล้แต่มันไกลนะ ตอนนี้ก็เป็นทางรถไฟท่าช้างนะครับน้องๆครับ บ้านพี่เก่งมีทางรถไฟด้วยนะนี่โอ้ย กระโดดนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ทางรถไฟท่าช้าง นี่ก็เป็นภายในตัวอำเภอเขานะน้องๆครับรถก็จะเยอะแบบนี้แหละ รถเยอะมากของก็ขายเยอะด้วย ของกินอย่างหลาย ไม่ต้องโกว่านะบ้านพี่เก่งอ่ะบอกเลยว่า ของกินเยอะจริงๆเลย เดี๋ยวก็ต้องขับอย่างระมัดระวังนะน้องๆครับตรงนี้รถมันมาก ถ้ารถจอดรถขี่นะ เวลารถบรรทุกไปอย่างหลายแม่น่ะ รถองรถอ้อย โอ้ยสารพัดเลยนั่น อยากจะบอกว่าพี่เก่งมีตั้ง3เซเว่นเลยนะ มี3เซเว่นด้วยไม่ธรรมดานะ บ้านพี่เก่งมีตั้ง3เซเว่นเลยเด้ 3เซเว่น น้องๆครับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะ มาดูเส้นทางกลับบ้านของพี่เก่งกันแล้ว ถ้าชอบก็เชิญก็ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เก่ง channel ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ